ครับสวัสดีครับผมวันนี้เช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจรซอยผมป๊อตไปรีครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสกู๊ปพิเศษนะครับครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การทำบุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตร นะครับหรือว่า จะไหว้พระหรือไหว้เจ้าด้วยผลไม้นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่เข้าใจที่อะไรผิดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยกผลประโยชน์อย่างเช่นกล้วยนะครับ บางท่านเนี่ยนำกล้วยดิบมาใส่บาตรนะครับ หรือว่าบางท่านก็จะนำ กล้วยเนี่ย มาไหว้พระ ที่บ้านหรือไหว้เจ้าส่วนใหญ่ ที่เห็นเห็นเห็นกันจำนวนไม่น้อยนะครับก็มักจะใช้แต่กล้วยที่ ใช้กล้วยแบบดิบๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะบอกว่า อ่า ใช้ใช้กล้วยดิบไหว้เนี่ย จะได้เก็บไว้ได้นาน ไม่เน่าแต่ถ้าใช้กล้วยดิบใช้กล้วยสุกเนี่ย กินไม่ทันเดี๋ยวก็จะเสียเน่า ไม่ควรที่จะคิดลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับเพราะว่า เราเองอ่ะ พูดกันตรงๆว่าเรายังรับประทานกล้วยดิบไม่ได้ แล้วพระหรือเจ้าอ่ะจะรับประทานกล้วยดิบได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นตกลงนี่เราทำบุญหรือเราจะทำบาปส่วนใหญ่ที่เห็นกันบ่อยครั้งน่ะก็จะเป็นอาจจะ เป็นกล้วยหอม นะครับ เป็นกล้วยหอมแบบดิบๆหรือไม่ก็กล้วยน้ำว้าที่ดิบๆที่มักจะเห็นกันบ่อยครั้งนะครับ เราคิดว่าเราจะทำบุญนะครับใส่บาตรหรือว่าเราจะนำมาไหว้พระไหว้เจ้า เราควรใช้กล้วยที่ว่าห่ามๆแบบว่า สุกแล้วอ่ะแต่ยังไม่ไม่สุกมากจนเกินไป นะครับ พระก็ฉันได้นะครับถ้าเราไปใส่บาตร ว่าเจ้าเจ้าเจ้าก็อาจจะรับประทานได้เหมือนกันนะครับ คนก็รับประทานได้อีก เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่ใช้กล้วยดิบๆโดยตรงเลยครับที่ว่ามาไหว้พระไหว้เจ้าหรือว่าเอามาทำบุญต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆเนี่ยไม่ควรที่ใช้ดิบๆนะครับควรใช้ที่แบบว่า รับประทานได้แล้วนะครับอาจจะไม่ใช้ไม่ไม่ควรที่ว่าสุกจนเกินไปอาจจะเป็นน้ำหามที่ว่าพอกินได้แล้วอะไรแล้วนะครับก็อาจจะเก็บได้อีกวันสองวันนะครับ ก็อยากฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับไม่ควรที่จะทำอะไรที่ผิดๆนะครับ เรายังรับประทานไม่ได้ที่เป็นกล้วยดิบๆเนี่ยและพระหรือเจ้าหรือว่าการที่เราไปทำบุญใส่บาตรเนี่ยแล้วพระจะฉันได้หรือเปล่าพระก็ยังฉันไม่ได้นะครับเพราะมันดิบ เพราะฉะนั้นนะครับผมบอกไว้เลยว่าครับไม่ว่าเราจะทำบุญด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เวลาเราจบคิดลงไปเนี่ย ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับเราทำกล้วยดิบเราก็จะได้รับประทานกล้วยดิบๆนะครับเพราะว่า โบราณเขาได้กล่าวไว้ว่า เวลาเราทำอ่ะ อะไรแล้วแต่ทำบุญที่เราใส่บาตรไปเนี่ย อ่า ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราใส่บาตรไปพอเราเราเสียชีวิตเนี่ยสิ่งของอันนั้นน่ะจะล่องลอยรอเราเพื่อตอนเราเสียชีวิตแล้วเราได้ไปรับประทาน อาหารนะครับถ้าเราใส่ของดิบๆเนี่ย เราเสียชีวิตไป สิ่งของที่รอเราไปไปรับประทานอยู่นั้นน่ะ ก็จะเป็นของดิบๆแล้วเราจะทานได้ยังไงครับในเมื่อพระเจ้าก็ยังรับประทานไม่ได้แล้วคุณจะทานได้ไหมอ่ะพระก็ทานไม่ได้ เจ้าก็ทานไม่ได้เพราะมันเป็นของดิบๆนะครับ ทำอะไรใช้ของที่ว่าสุกแล้วดีกว่าครับ แล้วคนที่รู้แล้วเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าเรายังทานไม่ได้พระเจ้าว่าหรือพระเจ้าเนี่ยที่เราใส่บาตรหรือทำบุญไปต่างๆเนี่ยเขาก็ทานไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันยังดิบอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับไม่ควรลักษณะทำแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็ หมดเวลาลงครับสวัสดีครับ